สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับนันอีกคลิปนะคะ นันจะมาทำคลิปแปลใบขับขี่ รถยนต์นะคะ ไทยเยอรมันนะคะ อ้าววันนี้ไม่ได้เปิดกล้องนะ ไม่ต้องเห็นหน้ากันหรอก เดี๋ยวมันจะเบื่อกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อ้าวคำถามนะคะคำถาม เดี๋ยวจะอ่านคำถามก่อนเนาะ Die Frage ist: Sie wollen aus einer Reihe parkender Fahrzeuge in den fließenden Verkehr einfahren. Hinter Ihnen parkt ein Lastzug. Wie beurteilen Sie diese Situation? คำถามเขาบอกว่า คำถามเขาถามว่านะคะ คุณจะขับรถออกจากข้างถนนที่มีรถจอดต่อกันเป็นแถวอยู่ เวลาคนจอดคนจอดข้างถนนนะคนจะจอดรถข้างถนนเนาะจอดต่อต่อกันไปอย่างเงี้ย แล้วก็เขาบอกว่าข้างหลังคุณน่ะ มีรถบรรทุกจอดอยู่ คุณจะพิจารณาสถานการณ์นี้อย่างไรนะคะคำถาม ก็คือจะขับรถออกจากข้างทางนั่นแหละ แล้วก็มีรถจอดอยู่เยอะแยะอย่างเงี้ย ข้างหลังก็มีรถบรรทุกจอดอยู่หลังคุณ แล้วคุณจะพิจารณาสถานการณ์แบบนี้อย่างไรนะคะโอเค ไปดูคำตอบที่หนึ่งนะคะคำตอบข้อ A โอเค um, A. Wegen der verdeckten Sicht können von hinten herannahenden Fahrzeuge ihr Fahrzeug erst spät sehen. อ่า richtig ข้อ A เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เขาบอกว่า เพราะการมองเห็นที่ถูกบดบังเนี่ย สามารถทำให้รถที่ขับมาข้างหลังคุณน่ะ เห็นคุณได้ช้า อ่านะคะ verdeckten นี่คือ verdeckten นี่คือการปกปิด การบดบัง การที่มันแบบว่าเราทำให้เรามองไม่เห็นน่ะ Sicht เนี่ย Sicht ตัวนี้คือว่าการมองเห็นนะคะ แล้วก็ เนาะก็คือ Fahrzeug นี่ก็คือรถ อ่า โอเค ไปต่อนะคะ B. Das Einfahren ist hier ungefährlich, weil Sie sich im Schutz des hinter Ihnen stehenden Lastzugs befinden. Falsch. ข้อ B นี่คือเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า การขับออกไปน่ะไม่เป็นอันตราย เพราะมีรถบรรทุกที่จอดอยู่ข้างหลังคุณน่ะปกป้องคุณอยู่ หรือว่าป้องกันคุณอยู่อะไรเงี้ยเนาะ Schutz นี่ก็คือปกป้องปกป้องหรือป้องกันเนาะคำว่า Schutz ตัวเนี้ยคือปกป้องอะไรเงี้ย แล้วก็ ungefährlich นี่ก็คือว่าไม่เกิดอันตราย อ่า ข้อนี้แสดงว่าผิดนะคะ อ่า ต่อไปเลยค่ะ C เอ่อ C wegen ah Entschuldigung wegen der verdeckten Sicht können Sie äh, herannahende Fahrzeuge erst spät sehen. Richtig. ข้อ C นี่เขาก็บอกว่า เพราะการมองเห็นที่ถูกบดบังเนี่ย มันสามารถทำให้คุณเห็นรถที่ขับมาใกล้คุณได้ช้า อ่านะคะ อันนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องเหมือนกันนะ ข้อ C ข้อ C คือคำตอบที่ถูกต้อง สรุปแล้วก็คือว่า คือเราเห็นเขาช้าแล้วเขาเห็นเราช้าอะไรประมาณนี้ข้อ A คือว่าข้อ A เนี่ยเขาจะเห็นเราช้าไง คนรถที่ขับมาข้างหลังเขาจะเห็นเราช้าไงก็จะทำให้เกิดอันตรายใช่ไหมล่ะ แล้วก็ข้อ C นี่หมายถึงว่าเราน่ะจะเห็นเห็นรถน่ะที่ขับมาใกล้ๆเราอะเห็นช้า เออเนาะ ไปต่อกันเลยค่ะ อันนี้นันใส่โลโก้มาแทนเนาะ <laughs> ไม่เปิดกล้องละ อ่าคำถามเขาบอกว่าเขาถามว่านะคะ Was soll mit der Teilnahme an einem Aufbauseminar, äh, Aufbauseminar innerhalb der Probezeit erreicht werden? อ่าอ่านทวนอีกรอบนะคะ Was soll mit der Teilnahme an einem Aufbauseminar innerhalb der Probezeit erreicht werden? ก็คือคำถามเขาบอกว่าอะไรที่ควรจะได้รับการเข้าถึงนะอะไรที่ควรจะได้รับการเข้าถึงกับการเข้าร่วมเนี่ย Aufbauseminar ก็คือการเข้าร่วมสัมมนา หรือว่าการเข้าร่วมอบรมนะคะในช่วงช่วงทดลองขับอ่ะนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะมีคนที่เพิ่งได้ใบขับขี่ใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีช่วงทดลองขับสองปีนะคะ ช่วงนั้นสองปีอะระวังอย่าทำให้อย่าไปทำผิดกฎจราจร เพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงทดลองขับเนาะอ่าไม่พูดยาวแปลคำถามแล้วเนาะอ่าอะไรที่เราจะได้รับการเข้าถึงนะกับการอบรม กับการที่ได้ได้เราได้เข้าร่วมอบรมสัมมนาในช่วงทดลองขับนะคะ โอเค ไปดูคำตอบกันค่ะอ่า Ein Abbau der Punkte im Vereinigungsregister นะคะ อ่า Ein Abbau der Punkte im Vereignungsregister โอเค นะคะ แต่อันนี้อ่านติดติดขัดขัดหน่อย อ่า มาแปลตัวเนี้ย ข้อ A นะคะ falsch นะคะ เป็นคำตอบที่ผิดนะ เขาบอกว่า มันจะลดลดแต้มใน Flensburg น่ะ มันจะแบบว่า เออ ลดแต้มใน Flensburg น่ะ คือมันไม่ถูก คำว่า Vereinigungsregister อ่า Entschuldigung Vereinigungsregister นี่กับ Punkte in Flensburg นี่อันเดียวกันนะคะ อันนี้คือเป็นคำตอบที่ผิดเพราะว่ามันจะลดไม่ได้ การที่เราไปเข้าร่วมอบรมเนี่ย มันจะลดไม่ได้ เพราะว่าเราได้เราได้แต้มไปแล้วอะเราได้แต้มไปแล้วทำผิดกฎจราจรไปแล้ว เราได้แต้มไปแล้ว คือมันจะมาลบล้างกันไม่ได้เนาะอ้าวเอ่อ B อ่า B Eine Verbesserung der Gefahrerken äh, der äh, Gefahrenerkennung. Entschuldigung nochmal. Eine Verbesserung der Gefahrenerkennung ก็คือว่า แปลนะคะคือว่ารู้ในอันตรายดีขึ้นน่ะ เราจะรู้ดีว่าอันไหนมันมันจะเกิดอันตรายอะไรเงี้ย รู้ใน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 การที่จะเกิดอันตรายอ่ะ รู้รู้ดีขึ้นน่ะ สถานการณ์ไหนที่มันจะทำให้เราเกิดในอันตรายอะไรเงี้ย ถ้าเราได้เข้าร่วมอบรมนะ เราจะเราจะรู้มีความรู้เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย เกี่ยวกับอันตรายเนาะ ข้อนี้ richtig B ist richtig นะคะ ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ ข้อ B เนี่ย โอเค ไปต่อเลยค่ะ C อ่า Eine rücksichtsvollere und risikobewusstere Einstellung zum Straßenverkehr โอเคนะคะ อันนี้เขาบอกว่า richtig C ist richtig คำตอบข้อ C เนี่ยเขาบอกว่า มีความระมัดระวัง และรู้สึกถึงความเสี่ยง ในการใช้รถใช้ถนนนะคะ ข้อ C นี่คือเป็นคำตอบที่ถูกต้องเหมือนกันเนาะ สีเขียวนี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ สีแดงคือคำตอบที่ผิดเนาะ คือสรุปแล้วข้อนี้คำตอบที่ถูกคือข้อ B กับข้อ C นะคะ แต่ว่าเวลาเราไปทำข้อสอบนะระวังนะเขาสับขาหลอกเรา บางทีเขาอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรคำไหนคำหนึ่งในในในข้อ ในประโยคอะมันอาจจะทำให้เปลี่ยนได้หรือสลับข้อก็ได้สลับเป็นนี่สลับตัวกันอะ เออเราก็ต้องหาจุดจำเอาเนาะหรือว่าต้องเข้าใจท่องแท้ต้องเข้าใจท่องแท้ด้วยว่าความหมายของมันคืออะไรความหมายของประโยคนี้คืออะไรความหมายของนี่คืออะไรเพราะว่าบางทีเขาเติมคำแค่ว่าเหมือนเติมคำแตกต่างอะไรเข้าไปอ่ะมันจะทำให้ประโยคเปลี่ยนเนาะ โอเคค่ะไปต่อกันเลยอีกข้อหนึ่งนะคะแล้ว ข้อนี้เคลียร์แล้วเนาะ อ่าข้อนี้นะคะคำถามเขาถามว่า Sie fahren außerorts bei dichtem Nebel auf einer Bundesstraße. Dürfen Sie auf der Fahrbahnmitte ständig über der Leitlinie fahren? เขาคำถามเขาบอกว่า คำถามเขาถามว่า เอ่อ die Frage นะคะ อันนี้คำถามคำถามเขาถามว่า คุณขับรถ บนถนนนอกเมือง Außerorts Außerorts นี่คือถนนนอกเมืองนะคะ กับหมอกหนาน่ะ dichtem Nebel นี่คือหมอกหนานะคะ Nebel นี่คือหมอก dichtem นี่คือหนานะกับหมอกที่มันหนาน่ะ บนท้องถนนถนนหลวง Bundesstraße นี่เป็นเป็นถนนถนนสายหลักเนาะถนนไอเนี่ยถนนหลวงอะ แล้วเขาเขาก็บอกว่า คุณเนี่ยจะ อนุญาตให้ขับข้ามเส้นปะไหม อ่ะ นะเขาบอกว่าคุณจะอนุญาตให้ขับขับข้ามเส้นปะไหม ขับข้ามเอ่อเส้นปะบนท้องถนนน่ะ มันจะมีเส้นปะเนาะ แต่เส้นทึบน่ะเขาไม่ขับข้ามอยู่แล้วว่าเส้นเส้นทึบมันห้ามห้ามแซงห้ามขับข้ามไงถ้าถนนที่มีเส้นทึบเนาะแต่แต่ถ้าเส้นปะนี่มันขับขับได้ขับแซงขับข้ามได้ขับเพื่อเพื่อแซงได้ แต่ว่าถ้ามันมันมีหมอกหนาอย่างเงี้ยก็ไม่ควรนะคะไม่ควรขับแซงเพราะว่าเรามองเห็นการมองเห็นของเรามันโดนทำลายเนาะมันมันมันเห็นไม่ชัดอะไรประมาณเนี้ย ไปดูเราไม่แปลมากนอกนอกเหนือเรื่องเริ่มจะแปลนอกเรื่องแล้วโอเคไปดูคำตอบนะคะ อ่า Ja, wenn Nebelscheinwerfer und Nebelschlussleuchte eingeschaltet sind. Falsch. อันนี้คือคำตอบที่ผิดนะคะเขาบอกว่า ใช่ ขับได้อะไรเงี้ยขับข้ามไปได้ เมื่อมันถึงเมื่อแบบว่าไฟหมอกกับไฟตัดหมอกมันเปิดอยู่อะไรเงี้ย เนาะเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ อ่า ไปต่อค่ะ B เดี๋ยวหาเมาส์ก่อน อ่ะ B Nein, weil der Gegenverkehr gefährdet werden kann. Richtig. คำตอบข้อ B นี่คือเป็นคำตอบที่ถูกนะคะ เพราะว่าเขาตอบว่าไม่ได้ ขับข้ามไม่ได้ เพราะว่ามันจะ เอ่อ มันจะ เอ่อ เป็นอันตรายต่อรถที่สวนมา อ่า นะคะ มัน เนาะ ข้อ B นี่คือเป็นคำตอบที่ถูก อ้าวนะคะ ไปค่ะ ไปต่อ C อ่ะ C Ja, weil man weniger in Gefahr gerät, von der Fahrbahn abzukommen. Falsch. คำตอบข้อ C นี้เป็นคำตอบที่ผิดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าอ๋อใช่ มันขับได้อะไรเงี้ย มันขับข้ามไปได้ เพราะว่ามันจะเกิดอันตรายต่อผู้คนจากท้องถนนน่ะได้น้อยมากอะไรเงี้ย คืออันนี้คือผิดนะคะ เนาะ เนาะคำตอบสรุปแล้วก็คือข้อ B เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือไม่ขับข้าม ไม่ขับข้ามเส้นเส้นปะไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อรถที่สวนมาเนี่ย Gegenverkehr เนี่ยแปลว่ารถรถฝั่งตรงข้ามเราอะที่ที่ที่เขาขับมาสวนมาอะไรเงี้ยอืมเนาะโอเคค่ะวันนี้นันก็ทำแค่สามข้อเนาะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามวิดีโอของนันด้วยนะคะ เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะทำใบขับขี่นะคะ เพราะว่าภาษานี้มันมันใช้กันสามประเทศเนาะ ประเทศออสเตรีย แล้วก็ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ประเทศเยอรมันเนาะ เขาใช้ภาษาภาษาเยอรมันเหมือนกันนะ แต่ว่ากฎจราจรมันก็กฎกฎหมายอื่นๆเนี่ยไม่รู้จะเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่ว่าเผื่อมันเป็นประโยชน์นะคะ เผื่อปรับใช้ด้วยกันได้เนาะ แล้วก็ศึกษาไว้ก่อนไม่เสียหายอะไร โอเคนะคะ นั้นก็ขอขอลาเพียงแค่นี้นะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ